เช้านี้ฝนตกตลอดเลย อากาศรู้สึกว่าแจ่มใสดีมากพายุเข้า ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้ วันนี้ก็มีผักไปบริการลูกค้าเช่นเคยครับ มีอะไรบ้างไหนแม่สีลองอธิบายหน่อยที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
วันนี้พิเศษนะคะ มี ยี่หร่า
อ๋อมียี่หร่ามียี่หร่าและมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็ ผักคุณตู่ค่ะผักอีตู่ค่ะ
อ๋อผักอีตู่
โหระพาไอ ใบแมงลัก
ใบแมงลักใบแมงลักเอ่อ
สวยสวยนะคะ
ใบแมงลักแล้วก็มีอะไรอีกครับ
มีหลายอย่างนะคะวันนี้
อ่า
มีแตงมีชะอม
อ่าแนะนำคุณลูกค้าหน่อยอ่า
วันนี้มีชะอมสวยๆนะคะ
เออแล้ว
สดจากไร่ แม่เจน
เออ โอเคโอเค
ค่ะ
เป็นอันว่าแค่นี้เนาะ อ่าแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกับคุณลูกค้าเช้านี้ครับครับสวัสดีครับ